ความโกรธทำให้เราทำอะไรก็ได้แม้แต่มังกรกูก็จะเอาทำเมียคิดว่าเกลียดแข็งคุณจะทำอะไรไม่ได้เหรอหนูจะผาคอสน้อยไปเลยหนูเอ้ยจะสับมึงจะไปรวมกับเต่าผัดเผ็ดกินตอนเย็นแม่งเลย
กล้าทำพี่เหรอน้อง เจอพี่หน่อยเป็นไง
แม่สาวน้อยฉันจะไปสอยดากเธอคิดว่าพี่กลัวเหรอคนจริงก็ต้องวิ่งก่อนดิวะน้องเล่นแรงพี่ไม่เล่นกับน้องหรอกพี่จะไปเก็บสมุนไพรต่อแล้วแมวไอ้พวกท่อระบายน้ำตันมันถึงเวลาที่เราต้องรวมทีมแล้วเพื่อนเอ้ย
เหมือนเราเด้อ
โอ้มันเปลี่ยนสีไอ้หมีไม่มีขนไม่ได้คิวมันหิวก็หายเหลือเกินพอจะเดินนะ จังหวะนี้เมาไม่เมาไม่สนฟันไม่ไงยับไปเลยจากนั้นวิ่งสี่ล้อเฮียแล้วล่ะ ถึงนมของหนูจะเป็นไข่ดาวแต่อนาคตอาจจะเป็นมะพร้าวใครจะรู้ ฮ่าไอ้พวกสลัดผักไม่มีน้ำสลัดสู้ไม่ได้ละสิ
Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
มาแล้วเว้ย พร้อมแล้วไอ้หนูไอ้เราจะไปยืนทำแข็งเฉยๆหรอกไปกันแล้วพวก นั่นไงเรียบร้อยเอามา 2,000
ที่สัญญาไว้200ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ 2,000 มีแถมกางเกงในด้วยนะเว้ย
โอ้งั้นจัดมาเลย
อย่างวันนี้ไม่เจอสมุนไพรมึงเอาไปดูดวันนะไอ้กระป๋อมเขียวมึงเจอกูนะสัตว์มึงเอาไปขายนะฮะ เนี่ยสาวน้อยฉันจะไปสอยดากเธอเอ้ยคิดว่าพี่กลัวเหรอคนจริงก็ต้องวิ่งก่อนดิวะน้องเล่นแรงพี่ไม่เล่นกับน้องหรอกพี่จะไปเก็บสมุนไพรต่อแล้ว จังหวะนี้ขี้แตกดิสัตว์
เขาเรียกขี้ไม่ใช่เหรอ
จะเรียกขี้มีปัญหาเปล่า
ไม่ครับ
บอสไอสัตว์บอสเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอโซ่รถจักรยานหลุดไอกระป๋องไม่เปลี่ยนสีไอหมีไม่มีขน ร่างกายไม่ไหวจะเคลียร์ต้องไปนอนเพลียที่บ้านแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องบุกแล้วกูขอเก็บสมุนไพรแป๊บหนึ่งถ้ามีบ้างไม้ไผ่ก็อาจจะดีเหมือนกันนะจะมาย้ำในพวกหน่อมแนมมึงรู้จักพี่ตูนบอดี้สแลมหรือเปล่า
รู้จักสิฉันจะขอตัวไปวิ่งก่อนละกันบ๊ายบายจุ๊บ
กล้าทำพี่เด้อน้อง เจอพี่หน่อยเป็นไง เหมือนเราเด้อสู ความโกรธทำให้เราทำอะไรก็ได้แม้แต่มังกรกูก็จะเอาทำเมียคิดว่าเกลียดแข็งคุณจะทำอะไรไม่ได้เหรอหนูจะผาคอสน้อยไปเลยหนูเอ้ยจะสับมึงจะไปรวมกับเต่าผัดเผ็ดกินตอนเย็นแม่งเลย
กล้าทำพี่เหรอน้อง เจอพี่หน่อยเป็นไง
แม่สาวน้อยฉันจะไปสอยดากเธอคิดว่าพี่กลัวเหรอคนจริงก็ต้องวิ่งก่อนดิวะน้องเล่นแรงพี่ไม่เล่นกับน้องหรอกพี่จะไปเก็บสมุนไพรต่อแล้ว
เหมือนเราเด้อ
จังหวะนี้ขี้แตกดิสัตว์
เขาเรียกคิไม่ใช่เหรอ
จะเรียกขี้มีปัญหาเปล่า
ไม่ครับ
ถึงเวลาที่ป๋าต้องสวนแล้วไอ้หนูเอ้ยคิดว่าเก๋าเหรอ ไอ้กระป๋องมันเปลี่ยนสีไอ้หมีไม่มีคนรอคลิปไม่รอเหี้ยเลยแล้วกูจะฆ่ามึงไอ้พวกกระทะทอดแมวไอ้พวกทอดระบายน้ำ มันถึงเวลาที่เราต้องรวมทีมแล้วเพื่อนเอ้ย ยอมเสียป้อมไม่คลิปดีกว่าเสียน้ำตาเป็นปี๊บนะน้องเอ้ย พูดมาแล้วมันสูญขอพลังจากสมุนไพรด้วยเถิดเอ้ยวิ่งหนีทำไมล่ะตอนนี้พลังสมุนไพรกูเต็มเปี่ยมเลยกูไม่เอาแล้วก็ได้สัตว์ทำให้กูโกรธอีกแล้วมึงเอ้ย กูขอเก็บสมุนไพรแป๊บหนึ่งถ้ามีบ้องไม้ไผ่ก็อาจจะดีเหมือนกันนะหัวร้อนจนผมกูจะไหม้เลยเหี้ยป้อมมึงก็รีบแตกหน่อยทำเป็นเลือดเยอะเลอะเทอะไปหน่อยนะมึงอะ ยอมเสียป้อมไม่คลิปดีกว่าเสียน้ำตาเป็นปี๊บนะน้องเอ้ย กล้าทำพี่เลยน้อง เจอพี่หน่อยเป็นไง
ป๊อปไอ้สัตว์ป๊อป
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้โซ่รถจักรยานรถไอ้กระเป๋ามันเปลี่ยนสีไอ้หมีไม่มีขนไม่ได้คิวมันหิวก็หายเหลือเกินว่าจะเจอนะ
เหมือนเดิม
จังหวะนี้เมาไม่เมาไม่สนคนไม่ไงยับไปเลยจากนั้นวิ่งสี่ล้อเฮียแล้วล่ะ ถึงนมของหนูจะเป็นไข่ดาวแต่อนาคตอาจจะเป็นมะพร้าวใครจะรู้ ฮ่าไอ้พวกสลัดผักไม่มีน้ำสลัดสู้ไม่ได้แล้วสิ จาหน้าใสๆเลยไว้พวกเอ้ย